สาม
หนึ่งสอง ทะแดน นี่ฮะ เจ้านี่ หลายคนรู้จักครับ เขาเรียกว่าด้วงมะพร้าว ซึ่งตอนนี้เขาเลี้ยงอยู่ในอีสานเนี่ยเขาจะให้มะพร้าวกินแต่ส่วนอยู่ที่ใต้นะครับเขาก็จะให้เป็นสาคูก็คือเรียกว่าด้วงสาคูนั่นเอง แต่ด้วย เขาเรียกภูมิอากาศภูมิประเทศนะครับ ภาคอีสานก็ไม่ค่อยมีสาคูเท่าไหร่ เขาก็เลยเลี้ยงด้วยมะพร้าว เจ้านี่ฮะ เดี๋ยวตามไปดูกัน ด้วงมะพร้าวอาชีพใหม่ที่น่าสนใจ เพราะว่าใช้พื้นที่น้อย และต้นทุนการเลี้ยงไม่สูง วัสดุอุปกรณ์ในการเลี้ยงก็ใช้แค่กะละมังเท่านั้นเอง และตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าของฟาร์มด้วงมะพร้าวนะครับ คือคุณพี่ท่านนี้ครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
เราเปลี่ยนอาหาร
เปลี่ยนอาหาร ซึ่งตัวนี้ก็คือเจ้าด้วงมะพร้าวใช่ไหมครับ
ครับ
เขามีเวลา ผสมพันธุ์กันเท่าไหร่ ยังไงเวลาเอาใส่อะไรเงี้ยครับ
ลงพ่อแม่พันธุ์3-4 วัน
3-4 วัน
ครับ
ก็
มันก็ไข่แล้ว
โอ้ไข่เร็วมากเลยคุณผู้ชม
นะครับ
แต่ทีนี้หลังจากไข่แล้วเขาฟักตัวอย่างเงี้ย
ประมาณ15 วัน
15 วัน แล้วระยะเวลาที่เราจะเอาไปขายเนี่ย ผลผลิตของเราเนี่ยใช้เวลากี่วันครับ
45 วันครับ
อ๋อ
มันจะใหญ่เต็มที่เลย
อาหารเพื่อนนี่กินนี่อย่างเนี้ยครับ
มีมันสำปะหลังครับ กากมะพร้าวกากน้ำตาลแล้วก็ EM ครับ แล้วก็หัวอาหารหมู
EM ครับ ก็คือรูปแบบการเลี้ยงง่ายมากครับ เอาอาหารวางไว้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปล่อยทิ้งไว้ เขาจะไข่เอง วิธีการทำเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรกินบ้างพ่อ
เขาเอาไปทอด เอาไป แกง
แกง
เอาไปย่างครับครับ
ไปย่าง พ่อแล้วกินสดได้ไหมตัวเนี้ย
กินได้ครับ
กินได้ใช่ไหม
ครับผม
งั้นผมจะลองกินได้ไหม มาเลยครับ
ครับ
ชึบ นี่ฮะ เดี๋ยวจะกินสดให้ดู เจ้าด้วงมะพร้าวตัวนี้แหละ ด้วงมะพร้าวสามารถประกอบอาหารได้หลากหลายด้วยรสชาติหอม มัน นัว และหวาน แต่วันนี้จะลองชิมรสชาติแบบสดๆให้ดูว่าจะขนาดไหน น้อง ดูน้องเขาดิ โอเคครับ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะครับว่าอร่อยแค่ไหน พ่อกับแม่บอกว่าอร่อยมากอ่ะตากล้องกิน
ไม่เอา
กินให้ดูนะครับ มันสามารถกินสดได้นะครับ
สาม
หนึ่งสอง
3, 2, 1. Oh no.
Oh my God.
เหมือนหมึกช็อต อร่อยนะครับ แต่อยากให้ลองนะเหมือนหมึกช็อตเลย จริงๆ เอาเลยครับ หลังจากที่ลองกินด้วงแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ต้องถามผมว่า <laughs> มันอร่อยมากพ่อนอกจากจะมีหลายวิธีทำแล้วเนี่ย ผมว่ากินสดนี่ที่สุดเลย ถ้าเกิดใครอยากลอง หรือถ้าเกิดใครสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ฟาร์มของคุณพ่อนะครับ
ครับ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่บ้านนามแสงครับ ฟาร์มแม่ล็อกกี้ครับผม
นาชุ
บ้านนาชุมแสงอำเภอภูเวียงครับ
มแสงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
ครับ
ขอบคุณมากครับเราเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
ครับ